TikTok พาร์ทเนอร์ใหม่ของเทศกาลหนังเมืองคาน Star Wars อาจจะกำลังงอกหนังภาคใหม่ผู้กำกับ Spider-Man และหมอแปลก อยากทำ Batman บ้าง Major Movie Alert มาไกลมาก ๆ สำหรับแอปพลิเคชันคลิปสั้น ที่ไม่ได้เอาไว้ดูวิดีโอฮาๆอย่างเดียวแล้ว ล่าสุด TikTok ได้ประกาศตัวเองเป็นพาร์ทเนอร์คนใหม่ล่าสุด ของเทศกาลหนังเมืองคานหนึ่งในเทศกาลที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก แค่นั้นไม่พอ TikTok ยังได้สร้างรางวัล สาขาของตัวเองขึ้นมา ในชื่อ TikTok Short Film กำหนดให้เป็นวิดีโอหนังสั้น ความยาวระหว่าง 30 วินาที ถึง 3 นาที และผลงานเหล่านั้นก็จะได้ถูกถ่ายทอด สู่สายตาผู้กำกับชื่อดังเลยครับ แต่จะเป็นใครนั้นยังต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ดังนั้นนี่อาจจะเป็นโอกาสอันดีของคุณ ที่จะได้ส่งคลิปเข้าประกวด ในสายรางวัล TikTok Short Film และได้ชื่อว่าเป็นผู้กำกับเวทีรางวัลจากเมืองคานก็ได้นะครับ นี่เป็นแค่ข่าวลือ แต่ก็เป็นข่าวลือที่มีมูลอยู่เหมือนกันนะครับ กับข่าวที่ว่าเดมอน ไลนด์ลอฟจะมาเป็นโปรดิวเซอร์ Star Wars ที่เป็นหนังภาคใหม่อยู่ เขาคนนี้อาจจะไม่ใช่ชื่อที่เราคุ้นหูกันเท่าไหร่ แต่เขาคนนี้เองครับ ที่เป็นโปรดิวเซอร์ผู้อยู่เบื้องหลังหนังดังหลายเรื่อง เช่น Star Trek และซีรีส์อย่าง Watchmen และ Lost ซึ่งประเด็นการทำงานในโปรเจกต์ Star Wars ก็ไม่ใช่เรื่องลับๆแต่อย่างใด ย้อนกลับไปเมื่อปี 2015 ในงานพรีเมียร์หนังเรื่อง Tomorrowland เจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์อย่างตรงไปตรงมา ว่าเขาอยากจะมีส่วนร่วมกับแฟรนไชส์ผู้ใช้ Force เป็นอย่างมาก ส่วนปี 2020 เขาก็ให้สัมภาษณ์ติดตลกเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้งว่า เขายังอยากทำ Star Wars อยู่แน่นอน แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะ เขาอยากจะเริ่มทำในอนาคต ตอนที่จะไม่โดนใครด่า ว่าเขาทำลาย Star Wars เหมือนที่ Star Wars The Last Jedi และ The Rise of Skywalker เป็นกระแสอยู่ในขณะนั้นครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอนาคตที่เขาว่าอาจจะหมายถึงอนาคตอันใกล้นี้หรือไม่ และเส้นทางของแฟรนไชส์นี้จะเป็นอย่างไร คุณอยากจะให้มันออกมาเป็นแบบไหน ช่วยกันคิดหน่อยครับ แซมเรมี่เผย ถ้าผมเห็น Bat Signal แล้วก็ ผมวิ่งหน้าตั้งแน่ ย้อนกลับไปดูผลงานโดดเด่นของเขากันครับ แน่นอนว่าไม่พูดถึงงานไตรภาค Spider-Man ฉบับโทบี้แม็กไกวก็ไม่ได้ไหนจะ The Evil Dead และเดี๋ยวก็กำลังจะมีหนังอีกเรื่อง ที่เป็นแฟนๆตั้งตารอฉายเร็วๆนี้กับ Doctor Strange in the Multiverse of Madness แต่ดูเหมือนว่า Marvel จะไม่ใช่ค่ายเดียว ที่ครองใจแซมเรมี่ค่ายคู่แข่งอย่าง DC ก็ได้ใจเข้าไปเหมือนกันครับ โดยเฉพาะแบทแมนที่ทำเอาเขาต้องออกปาก อยากกำกับแบทแมนขอแค่มีโอกาส เขาก็พร้อมที่จะตอบรับโดยทันที คิดไปคิดมาแล้วก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อย เพราะแซมไรมี่ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้กำกับที่เก่งงานสยองขวัญมากครับ แม้แต่ Spider-Man ที่หน้าหนังเหมือนจะเป็นมิตรกับทุกเพศทุกวัย แต่ซีนโรงพยาบาลสุดสยองขวัญนี่ก็ทำให้ขนลุก แถมหมอแปลกภาคล่าสุด ก็ได้กลิ่นอายความน่ากลัวกว่าภาคแรก เห็นแบบนี้ถ้าเขาได้กำกับแบทแมนจะออกมาเป็นแบบไหนกัน ทุกคนคิดว่ายังไงครับ แล้วกลับมาพบกับข่าวสารวงการภาพยนตร์ทั้งในและต่างประเทศ ได้ใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม สวัสดีครับ